อ๋อให้แตะ
แล้วถ่าย
เอาละวันนี้
แล้วถ่ายแล้วไม
ไม่แตะวะ
ไม่สนไม่สน่
ปรึกษาหนูบ้างเลยเหรอ
ไม่สงสารค่ะแตะครึ่งหน้า
จบว่า อ๋อ
เอาแป้งแล้วแตะ
เอาแตะ
ครึ่งหน้าค่ะ
แต่เงี้ยเหรอ
แตะครึ่งหน้า
แตะ
ทาครึ่งหน้า
แตะ
ข้างนั้นอย่าเพิ่งทานะแตะไปแตะเยอะหน่อยไม่ต้องห่วง
แตะ
ทีนี้ใต้ตาพวกเรามันง่วงนอนไง
อืม
ผมให้เต็ม แต่ เคล็ดลับมันอยู่แค่เนี้ย
เป็นภูมิแพ้ไงพี่เป็นภูมิแพ้
ตบครั้งเดียวสวยตลอดวัน
เป็นภูมิแพ้มันเลยเป็นเส้น
นะคะ
ถ้าตบสองครั้งนะครับ
ดำ
จบ2 ครั้งนี่โหสวยเป็นนางฟ้าเลย
ครึ่งหน้าแล้วนะนี่เสร็จยังแอดมิน
ที
ได้ครับ
นี้ลูบลง เพื่อพ่อขนหน้า
เขาบอกรูปลงรูปลง
ขนหน้าพวกเรามันมีใช่ไหมเราลูบลง
ๆเดี๋ยวย้อนขึ้น
ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือสั่งการให้
พูดพูดครับพูดพูด
ขน
รูปเบาๆเนาะ
ลูบ
พูด
รูปเบาๆ
แรงๆเลยค่ะ
แรงๆแรงๆเลยเหรอ
ลูดแรงๆเลยนั่นแหละถูกต้องถูกต้องเลยคุณนักเรียนคนนี้เก่งนะคะ
นักเรียน <laughs> จบวิชาแต่ง
อย่าย้อนสอนเดี๋ยว
อย่าย้อนเมื่อกี้ย้อนบอก
โดนใบสั่งนะคะห้ามย้อนสอน
ห้ามย้อน
รูปลงมานั่นแหละ
รูป
ถ้าคุณย้อนสอนถูกปรับ
อืม
บอกจะป้ายสองหน้าลืมตัว
ล้ำเส้นก็ถูกปรับ ข้างหน้าข้างเดียว
อันนี้
จะให้ดูว่าระหว่างข้างที่ทาแป้งดาราเนี่ย
อ่า
กับไม่ข้างแล้วเวลาทาแป้งดาราเราเสร็จเวลาถ่ายรูปนั้นต้องใช้แอปนะสวยเนียนเป๊ะเวอร์
แล้ว แล้ว
นี่ไง
สวยในเฟเวอร์
แล้วทีนี้
เนี่ย
ของข้างได้ยัง
ได้เอาข้างเดียวก่อนเราจะถ่ายรูปไง
เอาเปรียบเทียบ
เดี๋ยว
เปรียบเทียบไงเปรียบเทียบไง
เดี๋ยวถ่ายละ
เปรียบเทียบนี่คือสดๆเลยไม่มีการเตรียมกันก่อนเนี่ยคุณเป็นพยาธินะ
ครับเป็นครับ
เป็นอยู่นะเป็นอยู่ตัวตื่นด้วย
ตัวเติร์ดด้วยครับ
ยาวกี่เมตรพี่
เป็นพยาธิ
40 กว่าเมตร
อันนี้รูปลงแล้วนะนี่แหละนี่หน้าผากรูปลงแล้ว
ทีนี้คุณหมูเอาโทรศัพท์คุณหมูมาถ่ายไหนเปิดมา ตอนนี้เขาวิดีโออยู่เปิดมา
โทรศัพท์เหรอ นี่
เห็นไหมมันจะเนียนธรรมชาติ
ตอนนี้เรายังอยู่ข้างเดียวใช่ไหม
ใช่สวยข้างเดียวก่อน
โทรศัพท์นี่
เอากล้องมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทีนี้ถ้ายิ่งไม่ที่ถ้ายิ่งทาตั้งแต่เริ่มต้นตอนที่เริ่มแต่งหน้ามันก็ยิ่งนั่นด้วยอันนี้มันทาซ้ำไง
ยิ่งจะสวย ค่ะ ไม่เป็นไร
อันนี้มันทาซ้
จะให้ข้อเปรียบเทียบไง
ให้หมูถ่ายเหรอ
อย่าถ่ายเลยแล้วคุณหมูดูว่าข้างหนึ่งดาราข้างหนึ่งเนียนธรรมดา
ใช้ฟิปนี่คือถ่ายรูปสวยมาก
ำนะ
ใช้ฟิปนะครับถ่ายรูปสวยมาก
ฟิปจะถ่ายฟิปกล้องดีฟิปกล้องดี
แล้วดูสิคือมันจะไม่หนาเพราะมันมีโทเว
ฟิปกล้องดี
การทำไมมันถึงบอกให้แตะแล้วก็ลูดลงอ่ะ เห็นไหมหน้ามันจะเนียนต่างกันปกติคุณก็สวยอยู่แล้ว
ไม่ก็เริ่มลามปามมาข้างนี้ <laughs> ก็เริ่มลามปามมาข้างนี้
อ่ะ ทีนี้พอเรารู้เราเห็นความแตกต่างแล้วทีนี้ก็ทาข้างนี้ แล้วทีนี้เคล็ดลับเดี๋ยวจะบอกเวลาเราจับพับนะคะถ้าเราจับอย่างเงี้ย
อันนี้มันต้องดู
ความแน่นมันไม่แน่นเพราะฉะนั้นเราต้องจับ3 นิ้วเลยแล้วมันจะเนียนแน่เวลาเราเป๊ะมันจะเป๊ะ หน้าเราเล็กๆไปทาอะไรสัก2 นาที1 นาทีก็สวยแล้ว
เป็นแบบว่าเคยชินไงพี่มันชินกับ
ไม่เอาใหม่
สองนิ้ว
ต้องเปลี่ยนใหม่ค่ะแตะเลย ย้ำ
ต้องแคปก่อน
ทีนี้คุณหมูก็มาแตะข้างนั้นอีกทีเนี้ย
ไม่พอดีแสงมันไม่มี แสงมันไม่มี
โอ้ยเดี๋ยวทาให้ครบก่อนนะ
ท้ายครบก่อนนะคะ คุณผู้ชมท่านใดนะคะอยากจะลองใช้แป้งดารานะคะของแหม่มนะคะที่ประเทศไทยก็สามารถติดต่อแอดมินเราได้นะคะ
สวัสดีค่ะ มันอยู่หน้าถนนเลยจ้ะเป็นคลินิกนะจ๊ะ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอะบอก อ๋อ นึกว่าคุณ
มันอยู่ตำแหน่ง 26/2 อยู่ติดเซเว่นเลยจ้ะ
หน้าแป้งดาราของเราเนี่ย
อยู่ติดเซเว่นนะจ๊ะ
ทีนี้มันวิ่งมาเนี่ยเหงื่อมันจะออกนะคะก็เลยถ้าเราใช้กระดาษ
โรสคลินิกอยู่ติดเซเว่นจ้ะ
ถ้าใช้กระดาษทิชชู่ซับนะคะ
ครับผมครับ
คุณหมูนี่ผิวออกขาวเหลืองมันก็เลยให้ใช้ทั้งสองเบอร์นะคะแต่ตอนนี้คุณหมูกำลังใช้เบอร์หนึ่งอยู่
เอ้ยตอนนี้หมูเอาสอง
หมุน
สองลงซึ่งหมูใส่
อ๋อข้างนี้ข้างหนึ่งข้างนี้ข้างอ๋อ
นี่
ตอนนี้ใช้เบอร์สอง
เดี๋ยวดูหมูดูเลขก่อน เลขสองค่ะ
อ๋อใช้เบอร์สอง เบอร์สองก็งามเพราะว่าเป็นคุณหมูเนี่ยสองสี ตอนนี้สองพี่น้องสองนามสกุลนะคะกำลัง <laughs> ปะแป้งกันอยู่นะคะ
นามสกุลเดียวกันค่ะโพธิพิพิธค่ะ
เอานามสกุลค่ะโพธิพิษ
เหมือนกัน
โพธิพิพิธค่ะ
โพธิพิษ
เหมือนกันค่ะเหมือนกันค่ะ
ใช่ใช่ แป้งดารานี่สูตรใหม่นะคะแล้วแหม่มก็ใส่เซรั่มเข้าไปนะคะ นั่นแหละ
ไม่ย้อนเราพยายามไม่ย้อน
แป้งดาราของเราเนี่ยใครที่โสดนะคะใช้ระวังนะจะแต่งงานโดยเร็วนะคะ <laughs> ถ้าใครที่โสดวงเล็บนะคะใช้แป้งของเราเนี่ยเดี๋ยวก็ได้เนื้อคู่ค่ะ แล้วก็ใช้แป้งของเราใครที่แบบติดหนี้ติดสินนะทาแป้งไปไปทวงหนี้นะเขาจ่ายเลยหมดเลยค่ะเพราะว่า
หมดหนี้หมดสินเลยใช่ไหมคะ
ลูกหนี้เนี่ย
ความสวยหน้าเนียน <laughs> ไม่เชื่อลอง
ลูกหนี้จะหนีไปเลยปะเนี่ย
ไม่หนีค่ะ
สวยแล้วค่ะ
เสียดายเนาะเราไม่ได้เอาน้ำลองเดี๋ยวโอกาสหน้า
อ๋อไม่เป็นไร
ก็อยู่ตอนนี้อยู่ห้างแมคโดนัลล์นะคะขอบคุณนะคะ
ขณะนี้ขอบคุณแมคโดนัลล์เป็นสถานที่ในการทำ
ที่
ครับ
รีวิวนะคะ
แล้ว มีเติมด้วยนะ
โอเคครับ
เติมเพราะต้องเติมไม่งั้นเดี๋ยวหน้าจะแบบจะขาววอก
สถานที่ในการทำรีวิว
เวลาปัดแก้มทำปากจูก่อน เอาจากบุ๋มลงมา บุ๋มเนี่ยลงมาตรงปากเลย
มันไม่ถนัดมันไม่ใช่ที่ปัดไง
ไม่เป็นไรเอาคร่าวๆไปก่อน
มันไม่ถนัดใช่ไหม
ติดไว้
แล้วถ่ายรูปนะแล้วสวยเวอร์เนี่ยสวยธรรมชาติหน้าไม่ขาววอกเห็นไหมเห็นไหมเป็นไง มันไม่ได้แบบขาวจนลอยมาจากอากาศ
มันไม่ได้ ใช่ต้องใช้สีประมาณเนี้ยต้องใช้สีประมาณเนี้ย
ทีนี้ถ้าเคล็ดลับของแป้งดารานะคะคุณผู้ชมทางบ้านถ้าดู ก็คือเราเป็น two way เนี่ยถ้าคุณจะไปออกงานให้ตบ อีกรอบหนึ่งอยากให้หนาอีกรอบหนึ่งก็เป็น3รอบแต่ว่าถ้าเป็นกลางวันแบบเนี้ยคุยกันระยะ ของคนนี้นะ
ถ้าไปปาร์ตี้ต้อง5 รอบไหมคะ
จัดไปเลยค่ะเอาที่คุณสบายใจนะคะอยากสวยแบบไหนนะคะ เนี่ยคุณหมูรู้ไหมกว่ามันจะได้สูตรเนี่ย กี่สิบปีแล้วที่เรารู้จักกันอะ
10 กว่าปี
ใครบอก
อ๋อ20 ปี
ใครบอกกว่าค่ะ
กว่าละโอโล
จะ30แล้วเอาความจริงไม่ต้องกลัวว่ากอไก่มาเยี่ยมไม่เอา
โอเค โอเค
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเปิดเสริมสวยตั้งแต่อายุ18เนาะตอนนี้ก็57แล้วไปบวกเอาแล้วกันว่ามันกี่ปีนะเราก็จะบล็อกความสวยกันไว้ ใครสนใจนะคะ ติดต่อได้เลย นี่แป้งดารานะคะ ภูมิใจนะคะ เมืองไทยไม่มีขายนะ ต้องติดต่อแอดมินเท่านั้น แต่เราทำขายที่
แอดมินบุ๊ก
อเมริกานะคะ นี่เป็นไง สวยไหม ถ้าเวลาเหงื่อออกให้ใช้กระดาษทิชชู่ซับ มันจะไม่ติดกระดาษทิชชู่เลย แล้วก็ข้อสำคัญนะคะ เวลาใช้เนี่ย ใช้ oil Johnson ก็ได้ ใส่สำลีน่ะ แล้วก็ลูบออก แค่นั้นเอง เป็นไงคะ
สวยแล้วค่ะ
พอใจไหมคะ
ไม่หนูนั่งนึกอยู่ นอกจากเรื่องขนมแล้ว พี่แหม่มทำผิดต่อหนูอะไรวันนั้นเนาะหนูนั่งนึกอยู่เนี่ย
ทำผิดอะไร
นึกให้ได้นึกให้ได้
<laughs> หนูมองหน้าพี่แหม่มแล้วนั่งนึก อะไร
อะไรฮึ
อะไร
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้
เออเนาะแล้วก็นั่งขำกัน
เดี๋ยวเราเก็บก่อนนะคะ
โอเคนะคะ
วันนั้น
โอเค
อ่ะดูไว้บ๊ายบายค่
ขอบคุณค่ะ
นั่งขำกัน
ะ
บาย
ใช้ดีใช้ดีใช้ดีเนียนเนียน